ว่าเราเอาไตเด็กได้ไหมนะฮะก็จะเป็นปัญหาเรื่องเทคนิคเช่นกันเพราะว่าไตถ้าได้รับไตบริจาคเป็นไตเด็กหลอดเลือดก็เล็กท่อไตก็เล็กงั้นการตัดต่อเนี่ยก็จะยาก
ค่ะ
ก็จะยากใช้เวลานานงั้นผลก็จะสู้นะไตบริจาคจากผู้ใหญ่ไม่ได้ แล้วที่สำคัญก็เป็นเรื่องของกระเพาะปัสสาวะเนื่องจากว่าเด็กเป็นโรคที่มีการพัฒนาของไตผิดปกติไตพิการรวมถึงกระเพาะปัสสาวะผิดปกติมากกว่าในผู้ใหญ่ งั้นการดูแลโดยเฉพาะการปลูกถ่ายไตเนี่ยต้องมีศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะมาช่วยเราต้องมาช่วยกันดูว่าเทคนิคที่ทำเหมาะสมไหมนะซึ่งจะมีลักษณะที่ยุ่งยากมากกว่าในผู้ใหญ่ครับ
การรักษาหรือว่าวิธีการต่างๆที่คุณหมอได้บอกมานะคะในปัจจุบันเนี่ยค่ะผลการรักษาโรคไตในเด็กประสิทธิภาพดีไหมคะ
ครับ ผมขออนุญาตอย่างนี้ครับว่าการดูแลทั่วๆไปเนี่ยคงจะแบ่งโรคไตออกเป็นชนิดที่รักษาแล้วหายขาด
ค่ะ
อันนี้มีเยอะเลยนะโรคที่พูดถึงว่าพบบ่อยที่สุดก็คือติดเชื้อทางเดินปัสสาวะอันนี้บอกได้ว่าหายขาดแทบจะหมดเลยทุกรายนะพวกที่มาแบบเดี่ยวๆไม่มีโรคดั้งเดิมอะไรซ่อนอยู่ภูมิต้านทานปกติดีเนี่ยรักษาแล้วหายทุกราย โรคไตอื่นๆบางโรคนะหายมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นไตอักเสบฉับพลันตอนมาน่ากลัว ปัสสาวะเป็นเลือดนะความดันโลหิตสูงบางคนชักเลยบางคนหัวใจวายด้วยรักษาแล้วกลุ่มนี้ดีมากดีมากนะบางโรคยืดเยื้อหน่อยนะครับแต่สามารถจะคุมอาการได้เช่นโรคไตที่เรียกว่าเนฟโฟรติกอาจจะต้องกินยาหลายเดือนแล้วติดตามตรวจปัสสาวะเป็นระยะระยะนะเด็กเกินครึ่งนะหายขาดเด็กจำนวนน้อยๆอาจจะต้องติดตามมีการปรับยาบางคนดื้อยาก็ต้องได้ยาหลายตัวนะกลุ่มที่ยากก็คือกลุ่มที่มีไตวายเรื้อรังงั้นกลุ่มนี้ก็รักษาก็คงไม่ต่างจากในผู้ใหญ่นะครับต้องฟอกต้องล้างกันแล้วก็พยายามที่จะติดตามนะมีการดูแลกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็ถามนะติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอฮะ
อืมฟังดูการรักษาเนี่ย หลายอย่างหลายขั้นตอนแล้วก็ดูจะบางทีคุณคุณพ่อแม่ผู้ปกครองก็ฟังดูใจหายนะครับคราวนี้ถ้าไม่อยากให้ลูกหลานไปถึงขั้นที่ต้องรักษาเนี่ยนะครับอาจารย์พอจะมีข้อแนะนำเกี่ยวกับวิธีป้องกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งป้องกันไม่ให้เกิดโรคไตในเด็กเนี่ยผู้ปกครองจะมีส่วนร่วมในการดูแลยังไงครับอาจารย์
ครับ โรคที่พบบ่อยที่สุดคือการติดเชื้อนะการติดเชื้อเนี่ยเป็นโรคซึ่งสามารถใช้ว่าพอจะป้องกันได้บ้างตามสมควรนะฮะอย่างเช่น การดูแลสุขอนามัยทั่วไป เชื้อที่ทำให้เกิดติดเชื้อทางปัสสาวะเนี่ยนะร้อยละเก้าสิบเก้ามาจากอุจจาระ นะแล้วของเขาเองด้วยนะครับไม่ใช่ของคนอื่น
ครับ
แล้วก็เป็นการดูแลทำความสะอาดนะเด็กอุจจาระลงผ้าอ้อมสมัยใหม่เรามีผ้าอ้อมติดตัวไว้ก็พยายามล้างทำความสะอาดให้เร็วนะอย่าให้ปัสสาวะมันปนเปื้อนอยู่ตรงนั้นนานๆนะเด็กที่อ้วนมากๆอันนี้เป็นภาระพอสมควรทั้งเด็กชายและเด็กหญิงเพราะว่ามันมีมีหลืบมีช่องซึ่งลึกซึ้งกว่าธรรมดานั้นจำเป็นต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษนะฮะ นั้นพยายามดูแลเด็กไทยสมัยใหม่พยายามดูแลอย่าให้อ้วนและเด็กอ้วนมีความเสี่ยงเรื่องการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเพิ่มขึ้น โรคบางโรคต้องวินิจฉัยเร็วนะถ้าเด็กไข้สูงเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไข้ไม่ลงเด็กเล็กๆนะจำเป็นต้องไปพบแพทย์ตรวจปัสสาวะพอเจอว่าติดเชื้ออื่นนี่ง่ายละแต่ถ้าหากว่าช้า สามสี่ วันยังไม่ไปตรวจสักทีพอเจออันนี้รักษาใช้เวลานาน โรคเรื้อรังนะครับหลายๆโรคอย่างเมื่อสักครู่พูดถึงโรคเนฟโฟติกความดันโลหิตสูงในเด็กกลุ่มนี้เนี่ยจำเป็นต้องรักษาดูแลสม่ำเสมอถ้าเด็กสบายดีนะดูแลตัวเองได้ดีก็นัดห่างๆนะอาจจะพอดูได้นะครับถ้าหมอที่ดูนัดทุกสองสัปดาห์แปลว่ายังไม่เข้าท่า
ค่ะ
ถ้าบอกว่าสามเดือนมาเจอกันทีหนึ่งนะอันนี้เรียกว่าดีใช้ได้แล้ว
ฟังแล้วใจชื้นเลยค่ะ
นะ ครับนะที่เหลือก็เป็นเรื่องทั่วไปนะครับเมื่อช่วงต้นได้ยินพูดถึงการดูแลเมื่อน้ำท่วมผู้อพยพนะแล้วก็ไม่อพยพก็จำเป็นต้องรักษาความสะอาดนะดูแลตัวเองล้างมือล้างไม้ก่อนหลังรับประทานอาหารนะมีวินัยในการดูแลตนเองปฏิบัติตัวได้อย่างเหมาะสมสำหรับโรคไตที่เพิ่มมาก็คือการทานยาเพราะว่ายามันเยอะนะฮะเด็กบางรายต้องกินยา
ค่ะ
เจ็ดแปด อย่าง
ครับ
เวลา สองสาม เวลางั้นจำเป็นต้องมีจัดระเบียบการดูแลตัวเองนะเรื่องยาเรื่องอาหารแล้วถ้าทำได้นี่สบายครับสามารถมีชีวิตยืนยาวมีกิจกรรมได้ต่างจากเด็กธรรมดาน้อยมาก นะ
เอาละค่ะได้รู้จักนะคะวิธีการนะคะรักษาโรคไตในเด็กในหลากหลายรูปแบบนะคะรวมถึงข้อควรระวังนะคะสำหรับคุณผู้ปกครองรวมถึงวิธีการดูแลรักษาแล้วค่ะชวนเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้านะคะคุณหมอยังมีอะไรดีๆมาฝากกันค่ะ
พบแพทย์หน้าจอ
เมื่อมีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย ที่เกิดจากมีกรดมากเกินไป ใช้อาโมจินเยล อาโมจินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนบริเวณกลางอก อันเนื่องมาจากการไหลย้อนของกรดในกระเพาะอาหาร อาโมจินเยล ผลิตโดยบริษัทมิลลิเมตจำกัด
รอบรู้เรื่องสุขภาพ พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมากมาย เรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ ในนิตยสาร Health Channel สมัครสมาชิกรายปีวันนี้เพียง สี่ร้อย บาท หรือหาอ่านและเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ราคาเล่มละ สามสิบ บาท สนใจสมัครสมาชิกโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ศูนย์
พบแพทย์หน้าจอ
ยังอยู่กับพบแพทย์หน้าจอในช่วงสุดท้ายนะคะให้คุณหมอพรชัยนะคะได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะคะที่ชมรายการพบแพทย์หน้าจอสดๆกับเราในวันนี้เชิญค่ะ
ผมขอช่วงนี้เป็นช่วงที่มีปัญหาเรื่องอุทกภัยแน่นอนว่าผู้ป่วยเด็กหลายรายก็จำเป็นต้องเป็นผู้อพยพ นะงั้นถามว่าจะดูแลเด็กกลุ่มนี้ได้อย่างไรนะฮะเวลาเราดูเด็กที่มีโรคไตคงพอจำแนกได้ว่าเป็นโรคไตที่นะฉับพลันอย่างเช่นมีไข้ไม่สบายอันนี้จำเป็นต้องพบแพทย์นะงั้นในโรงพยาบาลปัจจุบันหลายๆแห่งซึ่งเริ่มมีการดูแลคนไข้ได้ลำบากมากขึ้นแต่ห้องฉุกเฉินยังเปิด งั้นถ้ามีไข้สูงจำเป็นนะครับก็ไปตรวจกันที่ห้องฉุกเฉินเลยนะในกรณีที่เป็นโรคไตเรื้อรังมีการทานยาหลายชนิดโดยเฉพาะยาลดภูมิต้านทานนั้นจำเป็นนะที่จะต้องดูแลนะอย่างรัดกุมมากกว่าธรรมดาเดิมเราเคยปล่อยปละละเลยช่วงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษแปลว่าความสะอาดดูแลให้ดีนะถ้าเราจำเป็นต้องอพยพรีบไปแต่เนิ่นๆเพราะว่าต้องมีน้ำไฟพร้อมเราไม่มีน้ำเราทำความสะอาดไม่ได้เราไม่มีไฟเราหุงหาอาหารที่สุกสะอาดเนี่ยไม่ได้นะถัดไปก็เป็นเรื่องของโรคที่เป็นตอนนี้นะครับสมัยปัจจุบันคุณพ่อคุณแม่ต้องทราบว่าบุตรหลานของท่านเป็นโรคไตชื่ออะไร นะชื่ออะไรชื่อคร่าวๆก็ยังดีนะฮะแล้วรักษาอยู่ที่ไหนจดใส่กระดาษไว้กินยาอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะฮะในโรงพยาบาลปัจจุบันนี้นะที่ซองยาจะมีชื่อยาอยู่ที่มุมบางโรงพยาบาลอยู่มุมขวาบางโรงพยาบาลอยู่มุมซ้ายหัดศึกษาตรงนี้แล้วจดชื่อยาที่ทานหมดทุกตัวเลยนะครับจดให้หมดในกระดาษแผ่นนี้แล้วกินเท่าไหร่กินอย่างไรแล้ว ถ่ายเอกสารไว้หลายๆใบ หลายๆใบถ้าบุตรหลานท่านจำเป็นต้องอพยพแล้วท่านไปด้วยไม่ได้ก็สามารถที่จะให้ติดใส่กระเป๋าเข้าไปคนที่ดูแลจะได้ทราบว่ามียาอะไรบ้างแล้วอพยพอย่าลืมนะครับเด็กอพยพยาก็อพยพไปด้วย งั้นดูสต็อกยาที่มีอยู่อย่างน้อยนะน่าจะมีพอประมาณสักหนึ่งเดือนตอนนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาก็จะพยายามให้เด็กที่มีโรคไตเรื้อรังทั้งหลายสำรวจสต็อกยาตัวเองถ้าไม่ครบหนึ่งเดือนตอนนี้นะรีบหาแพทย์นะเก็บสต็อกยาให้ครบหนึ่งเดือน กรณีที่จำเป็นมากๆเด็กที่รักษาทดแทนไตไม่ว่าจะรักษาทาง ช่องท้องหรือฟอกเลือดกลุ่มนี้ต้องประสานงานกับหน่วยไตเทียมที่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะโทรศัพท์มือถือนะครับถ้าแบตเตอรี่หมด ก็ก็เหมือนกับก้อนอะไรก้อนหนึ่งหาประโยชน์ไม่ได้นั้นจำเป็นต้องชาร์จไฟให้เต็มตลอดเวลาใช้เมื่อจำเป็นแล้วประสานงานกับหน่วยไตเทียมที่ดูแลท่านอย่างสม่ำเสมอนี่รวมไปถึงผู้ใหญ่ด้วยนะ ถ้าท่านฟอกไตทางช่องท้องหรือเด็กฟอกไตทางช่องท้องสต็อกน้ำยาเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วมันหนักนะครับถุงหนึ่งสองกิโลวันหนึ่งใช้สี่ถุงแปดกิโลนะฮะหนึ่งเดือนงั้นเตรียมการนะครับยักย้ายถ่ายเทไปไว้ในที่ที่เหมาะสมที่จะดูแลได้แล้วประสานงานกับหน่วยไตเทียมว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาแล้วท่านไม่สามารถจะเคลื่อนย้ายน้ำยาได้จะทำอย่างไรตรงนี้ประสานงานหน่วยไตเทียมทั้งหลายตอนนี้เตรียมพร้อมหมดนะครับแม้แต่น้ำยาที่ใช้ในการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมก็มีการประสานงานเพื่อ ย้ายคนไข้หรือเตรียมอย่างไรเพื่อให้หน่วยไตเทียมทุกแห่งเนี่ยสามารถดูแลคนไข้ไม่ให้ขาดนะการฟอกเลือดนะอันนี้จำเป็นมากนะฮะอันนี้ถ้า นะมีปัญหาอย่างเมื่อสักครู่ได้ฟังตอนเบรกแรกนะครับว่าเมื่อนะทางการประกาศเตือนว่าสมควรจะพิจารณาอพยพนะโรคไตเรื้อรังทั้งหลายขอให้ท่านพิจารณาอพยพเลยอย่ารออย่ารออย่าได้อย่าคิดรอนะครับถ้าเจอน้ำสีดำๆอันนั้นแล้วมันนะเข้าไปในตัวนะแน่นอนนะครับโรคติดเชื้อที่แทรกซ้อนเข้ามารุนแรงกว่าคนธรรมดางั้นอพยพแต่เนิ่นๆนะครับ
อย่าได้คิดเลยนะคะ ก็อาจจะมีเขียนชื่อผู้ปกครองนะคะหน่วยงานที่ต้องติดต่อในกรณีอพยพติดเอาไว้กับน้องๆหรือแขวนเอาไว้นะคะก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะคะของโรคไตในเด็กนะคะรวมถึงนะคะวิธีการดูแลผู้ป่วยในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะนายแพทย์พรชัยกิ่งวัฒนกุลหัวหน้าหน่วยโรคไตเด็ก
ติดไว้กับน้องครับ
ภาควิชากุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ คณะแพทย์นะครับ จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ที่วันนี้มารับโทรศัพท์สายจากทางบ้านนะครับตอบคำถามกันสดๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพในวันนี้นะครับ
รวมถึงนะคะต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนรายการที่ใจดีของเราด้วยค่ะบริษัทมิลลิเมตรจำกัดคุณภาพยาคุณภาพชีวิตบริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน
เครื่องผลิตน้ำดื่มอัลคาไลน์แค่เปลี่ยนน้ำชีวิตก็เปลี่ยน บริษัท Health Channel จำกัด
รวมถึงนะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะสนใจจะชมรายการย้อนหลังนะคะชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เฮลท์แชนแนลทีวี นะคะวันนี้รายการของเราคงจะหมดลงเพียงเท่านี้นะคะหลังจากรายการของเรานะคะท่านไหนที่สนใจนะคะจะชมรายการสดอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในรายการรวมใจกู้วิกฤตชาติน้ำท่วมใหญ่กับเนชั่นนะคะก็ติดตามได้ค่ะวันนี้เราสามคนหมดหน้าที่ลงแล้วนะคะดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะคุณผู้ชมและเสาร์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝนแบบนี้เป็นอีกหนึ่งสัญญาณของวันมหาบุญใหญ่ที่พุทธศาส